สวัสดีครับนี่ก็อยู่ในรถ Corolla Cross นะฮะ รุ่น HEV Premium นะรุ่น Hybrid นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าหน้าปัดเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับพร้อมมาเตรียมพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายตัวนี้เป็นจอแสดงผลการทำงานของ Hybrid นะครับด้านขวาเกจ์น้ำมันนะครับแล้วก็ความร้อนตรงกลางก็เป็นเรื่องของความเร็วนะครับด้านซ้ายก็เป็นจอนะครับที่รองรับการทำผ่าน Apple CarPlay ด้วยนะครับแบบเสียบสายนะครับแล้วก็Android Auto ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าขับ ง่ายมากๆเลยนะครับพวงมาลัยนี่เบาเบาวิวเลย <laughs> แต่ก็ไม่เบามากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ Corolla Cross นะฮะ สอบถามปักมาได้นะครับที่เบอร์ 0919142829 นะครับซึ่งจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะฮะราคาที่ 1,094,000 บาทนะครับผม ขับง่ายจริงๆครับ พวงมาลัยเบามากๆนะครับเหมาะทั้ง รถสตรีและสุภาพบุรุษที่อยากใช้งานนะครับ ช่วงล่างก็นิ่มดีใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับแค่นี้